แคปชั่นคำคมวัยทีน EP 13 มาแล้วจ้า แคปชั่นเป็นกำลังใจให้คิดบวก ชีวิตคือหนังเรื่องยาว อย่าตัดสินเรื่องราวแค่ฉากเดียว อุปสรรคอาจทำให้เราช้าลง แต่อย่าใช้เป็นเหตุผลทำให้เราต้องหยุดเดิน ท้องฟ้าสดใสเสมอ หากเรามองมันด้วยใจ ไม่ต้องเป็นคนเก่งที่ชนะใคร แค่เป็นคนธรรมดาทั่วไปที่ชนะใจตัวเองก็พอ อย่าคิดว่าชีวิตไม่มีค่า เพราะสนใจการตีราคาจากคนรอบข้าง ชีวิตจะดี สำคัญต้องมีจิตใจที่แข็งแรง ความสำเร็จไม่ยาก แค่มีความตั้งใจพอ มองตัวเองให้เข้าใจ คนอื่นจะมองเรายังไงก็ช่างเขา กำลังใจอยู่ข้างหลัง ความหวังอยู่ข้างหน้า กลัวหรือกล้าอยู่ที่ใจ เหนื่อยหน่อย แต่อย่าเพิ่งเหนื่อยหน่าย พอถึงเป้าหมายจะหายเหนื่อยเอง หลังฝนจะเห็นฟ้างาม หลังความพยายามจะเห็นความสำเร็จ เป้าหมายมีไว้พุ่งชน คำพูดคนมีไว้ผลักดัน เรื่องร้ายๆที่เข้ามาจะเป็นเรื่องธรรมดาเมื่อเวลาผ่านไป ไม่มีวันวานให้แก้ไข มีแต่วันใหม่ให้ก้าวเดิน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้หนูด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาด EP ต่อไปค่ะ